ลมโบกปลิวโบกปลิวพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน
ยาน้ำเบบี้ดอ ยาน้ำเบบี้ดอเป็นยาใช้สามัญประจำบ้านซื้อเก็บเอาไว้ในตู้ยาขวดเดียวยาน้ำเบบี้ดอ สำหรับผู้ชายที่จะใช้ยาน้ำเบบี้ดอต้องเขย่าก่อนดื่ม
นี่ที่กูชูมัดชูขึ้นมาหนึ่งมัดตูเตอไปปัดเตอไปแกงปลาไปแบงกับแม่ยายนี่ที่กูชูมัดยังในรถอีกร่องมัดไอ้ที่กูตัดหล่อไม้เมล็ดยังอยู่แต่กับร่องตุดนี่ที่กูชูมัด
จึงหนุ่ยเดินไปร้านค้าไปซื้อยาขี้ข้ามาสองขวด
ยาไรยาขี้ข้า
ยาทาจะเนี่ย ยัยอยู่เพื่อน
เชิญพบกับหนังตะลุงน้องเดียว ลูกทุ่งวัฒนธรรมครับ
ครับคุณผู้ชมครับ จะแสดงหนังตะลุงแบบย่อๆนะครับแบบทอล์กโชว์ให้ท่านได้ชมสักเล็กน้อยนะครับ
เออที่พระมหานครแห่งนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือคว้าชายได้หายสาบสูญไปจากดินแดนนี้
ขอเดชะเพคะทูลกระหม่อมที่เคารพเมื่อคว้าชายไม่กลับคืนมาหม่อมฉันต้องเสียดินแดนให้กับเมืองยักษ์ เพราะบัดนี้ที่เราได้ไปสู่ขอลูกสาวของจอมยักษ์เพลิงพยับเอาไว้ที่จะได้ไปแต่งงานกันที่พระมหานครเวียงราชดินแดนจำปาทองของเราตอนนี้ตกเป็นเมืองขึ้นของเขาคว้าชายไม่กลับมาบ้านเมืองเดือดร้อนแน่
เอาเถอะฉันจะได้รับสั่งกับบรรดานายทหารให้ติดตามหาคว้าชายเออนี่นายหนูนุ้ยแล้วก็นายเท่งเป็นไงบ้างความเป็นอยู่ของนายเท่งตอนนี้
เออบ้านของเรากระหม่อมนายเท่งก็ถือว่าพออยู่ได้ครับเออได้ทำงานเป็นหลักเป็นแรง
เออนายหนูนุ้ย
พระเจ้าค่ะ
ทำไมพูดกลาง
มากรุงเทพแหลงกลาง
อ๋อเหรอ
พระเจ้าค่ะ
ที่บ้านทำอาชีพอะไร
ทำนาพระเจ้าค่ะ
อ๋อที่บ้านนี่มีนาเลยจ้า
ไม่แต่ตุลาแล้ว
ฉันถามว่าที่บ้านมีนาเลยจ้า
ตุลาแล้ว ปฏิทินบ้านผมแม่กับบ้านผมมันพร้อมกัน
คือหมายถึงว่ามีนาธรรม
มีนาคม
อ๋อ แกจะบ้าหรือยังไง ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงบ้าง
ก็น้ำท่วมครับ
เหรอ
พระเจ้าค่ะ
ที่บ้านนายหนุ่นนุ้ยน้ำท่วมเยอะหรือเปล่า
ที่บ้านผมน้ำไม่ท่วม แต่ตอนนี้ผมหนีอยู่ครับ
หนีทำไม
ผมถูกคดีพยายามฆ่าเมีย
หรือจะไปฆ่าเขาทำไม
เครียดนะที่บ้านน้ำไม่ท่วมมันยอมเปิดน้ำประปาให้เต็มบ้าน
ทำไม
จะเอารัฐบาลที่เขาให้ห้าพันครับ
เหรอ
พระเจ้าค่ะ
จะเอาเงินห้าพัน
พระเจ้าค่ะ
แล้วได้ไหมล่ะจ๊ะ
ก็เปิดน้ำประปาไว้สองวันเต็มบ้านพอดีพาอบตมาถ่ายรูปไปส่งนายอำเภอได้รับเรียบร้อยห้าพันพระเจ้าค่ะ
โอ้ก็ถือว่าโชคดี
พอสิ้นเดือนบินค่าน้ำเจ็ดพันสอง ตอนนี้เป็นลมยังไม่ฟื้น
เหรอ
พระเจ้าค่ะ
เขาก็เลยอยากจะฆ่าเมียก็ไม่กลับบ้าน
ไม่กลับแล้ว
แล้วลูกทำอาชีพอะไร
ลูกของเกล้ากระหม่อม
ใช่มีลูกมีเต้าใช่ไหม
ลูกผู้หญิงมีเต้าพระเจ้าค่ะ ลูกผู้ชายกำลังจะผ่าตัดอยู่
เลอ
พระเจ้าค่ะ
เออลูกของนายหนูนุ้ยนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
สองซิมพระเจ้าค่ะรุ่นใหม่ ไอโฟน
ร้อยหนูนุ้ยเราขวาป้าไปดิ พอมีลูกเป็นผู้หญิงด้วยผู้ชายด้วย
ในคนเดียวกัน
เลอ
พระเจ้าค่ะ
มีทั้งหมดกี่คนลูก
ลูกหลายคน
ทำไมลูกเยอะ
เกล้ากระหม่อมเป็นผู้ผลิตเมียก็จัดจำหน่ายพระเจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อมได้แต่ผลิตอย่างเดียว
มีลูกครบทุกเพศ
ทุกเพศทั้งหญิงทั้งชายกระเทยควายตุ๊ดทอม
วิมีเยอะนะจ๊ะ
พระเจ้าค่ะ
แล้วลูกได้เรียนจบหรือยังอ่ะ
อ่าลูกตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่
เลอ
พระเจ้าค่ะ
โอ้แล้วลูกผู้ชายทำอะไรบ้าง
ลูกชายตอนคนพี่ตอนนี้ทำงานไฟฟ้า
ทำอะไร
ช็อตปลา
อ๋อ
แล้วอีกคนหนึ่งก็ทำงานรับค่าหัว
เป็นมือปืนรับจ้าง
ไม่เปิดร้านตัดผมไม่หรอครับ
เลอ
พระเจ้าค่ะ
เออขอให้นายนุ้ยติดตามคว้าชายด่วนที่สุด
เกล้ากระหม่อมไปแล้วแต่ว่าพระองค์ต้องหาเมียให้สักคน
เออไปเถอะฉันจัดการ
เพคะทูลกระหม่อมพักผ่อนก่อนเวลาจะหมดแล้วนะ
ได้ได้เมียสักคนมาสวยๆหน่อยว้าว สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ อ้าว ทำไมเปิดแอร์ค่ะอ้าว น้องคะมีแควนหรือยังไม่มีค่ะแควนไม่มีอ๋อแควนตายหรือแควนทิ้งทิ้งบ้างตายบ้างอ้าว เอาไหมคะเป็นแควนกันเดี๋ยวจ้าจ้าน้องจะพาพี่ไปเที่ยวที่โลตัสไปกินไก่ ไอ ซี ยู เขาเรียกไก่ พี วี ซี
ไม่ใช่เขาว่าไก่ เอส ไอ วี
เออรีบกินก็เถอะ ไปอยู่กับพี่ค่ะพี่เป็นคนแรกของน้องเลยนะ ในเดือนนี้นะ
ไปเม็ดแล้ว โอเคครับ
สุดยอด โอ้โห ต้องใช้คำว่างานหนังตะลุงเนี่ยคนที่เป็นนายหนังคนเชิดคนเล่าเรื่องได้เนี่ยนะครับเป็นการรวมศิลปะแขนงต่างๆไว้หลายอาชีพเลย
ครับ อือหือ
ไล่ตั้งแต่คนเขียนบทนะเขียนบทเอง
อ่า
ครับ
ผู้กำกับการแสดงว่าตัวละครต่างๆจะมีบทบาทยังไงนักพากย์
ครับ
นักแสดงนักร้อง
ครับ
คนเชิดหุ่น
อือหือ
ครับ
อย่างน้อยหกอาชีพที่ที่รวมอยู่ในการแสดงขณะนี้
คือเรียกได้ว่าสุดยอดจริงเมื่อกี้คือคิดสดๆใช่ไหมครับน้อง
ครับผม
แล้วผมนั่งดูอยู่หลังเวทีเขาคล่องมากเขารู้ต่อไปเลยว่าคิวต่อไปของการเคลื่อนไหวเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ปักฉึกลงไปอ่าแล้วเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นเนี่ย
จะเป็นยังไง อ่า อ่า
ครับ
ช่วงไหนครับ
ก็ตอนที่ไปอยู่กับพี่เอกชัย
อ๋อเคยเดินสายคือคุณเอกชัยด้วย
คือตอนนั้นพี่เอกให้โอกาสไม่ได้ไปเดินสายแล้วครับเพราะแต่ผมไม่ได้ไม่ได้เก่งอะไรตอนนั้นนะแล้วก็ให้โอกาสไปร้องเพลงเพื่อหาเงินมาสร้างบ้านให้กับแม่เพราะพี่สาวผมไปเป็นหางเครื่องอยู่ที่นั่น
นะฮะ ครับ
ที่วงของพี่เอกแล้วพี่เอกว่าไม่มีบ้านอยู่
อืม อืม
ต้องเช่าบ้านเขาอยู่แล้วก็ เออก็เลยอยากจะแยกตัวผมออกจากคางคกก็เลย
<laughs> คางคกที่บ้านเลย
คางคกที่บ้านอะไรครับที่น้ำท่วมนั่นแหละ
เออ บอกพี่เอกว่าไง
แล้วก็พี่เอกว่าให้ไปร้องที่วงสักพัก
อ่า
ครับ
เพื่อจะหาเงินสักก้อนหนึ่งได้เงินแล้วก็ไปสร้างบ้านให้แม่
อ่า
แล้วก็ไปร้องอยู่พักหนึ่งทีนี้พี่สาวเขาแต่งงานพอแต่งงานไม่มีคน
ครับ
ดูแลผมที่วงนะครับเพราะมันจะไปไหนมันก็ลำบากแล้วก็ก็เลยต้องมาอยู่ที่บ้าน
ครับ
อืม
แล้วก็หัดหัดเล่นหนังตะลุงตั้งแต่นั้นมาครับ
เลอะ
แต่ปัจจุบันนี้มีค่ายอยู่แล้วมาเจอกันได้ยังไงฮะ
ตอนนั้นผมก็ทำอัลบั้มทำเพลง
ครับ
โดย คุณมนูญกำเนิดทอง
ครับ
ท่านก็อัดอัดให้ผมไปขายเอง
ครับ
นะครับอัดอัดเป็นเพลงไปขายเองก็มีอัลบั้มตั้งแต่ชุดแรกแหล่ชีวิตก็คือเล่าประวัติน้องเดียวจำนำทำเพลงผมก็แต่งเองนะครับหลายเพลงจำนำทำเพลงคือเงินไม่พอจำนำสร้อยสร้อยคอแม่ไปบันทึกเป็นเสียง
โอ้โห แต่งเองด้วยนะ อ่า
ครับ
แต่งเองครับแล้วก็เพลงจับแต่งเพลงแต่งเองหลายเพลงแล้วหลังจากนั้นก็ ตอนนี้เพลงก็ได้ ขึ้นขึ้นขึ้นปกวางแผงไปที่เรียบร้อยแล้วคือไม่ไม่เป็นเถื่อนแล้วนะครับ
อ๋อแต่ค่ายนี้ก็ดูแลทั้งเรื่องร้องเพลงและเรื่องเป็นนายหนัง
ครับผม ตอนนี้ก็เราทำงานกันแบบ
อืม
แบบแบบพี่แบบน้องเลยนะครับไม่ไม่มีการประชุมกัน
ครับ ครับ
จะนั่งคุยกันตามขนำเขาเรียกอะไรกระท่อม
อ๋อ
กระท่อม
อ่า
วันนี้เจ้าของค่ายนะฮะก็มาอยู่กับเราด้วยนะครับนั่งอยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวจะขอพูดคุยกับพี่ก้อยสักหน่อย
ครับ
สวัสดีครับคุณวีรพันธ์ครับสวัสดีครับ
นะครับผมสวัสดีครับพี่ก้อย
ครับคุณดูครับคุณสุครับสวัสดีครับผม
ไปเริ่มเอามาอยู่ที่บริษัทเดียวกันได้ยังไงอะไร
อืม
คืออย่างนี้ครับคือตอนแรกเลยก็รู้ข่าวว่าน้องเดี่ยวเนี่ยเขาเล่นหนังตะลุงอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ยังไม่มีการอัดซีดีอะไรเนี่ย และผมก็พยายามที่จะติดต่อกับน้องเดียว แต่ในขณะที่ผมติดต่ออยู่เนี่ย <coughs> ก็มี หลายหลายคนหลายบริษัทหลายเจ้าว่างั้น
หลายเจ้าอ่ะ
ครับ
เถอะนะครับไปติดต่อน้องเดียว
ครับ
คือบอกคร่าวๆ
น้องเดียวได้ไปเจอผมอยู่ตอนที่น้องเดียวซื้อหนังในบริษัทผมไปดู
ผมก็ลองไปซื้อผลงานของเขามาดูคือเขาอัดหนังตะลุงอยู่แล้ว
ครับแปลว่าเขามีศิลปินที่เป็นนายหนังอยู่แล้ว
ครับ
ครับผมไปไปซื้อมาดู
ครับผมมีอยู่แล้วครับ
อ่าถือมาฟัง
ฟังฟังเออคือหัวม้วนเนี่ยปกติเขาจะบริษัทเขาจะโฆษณาวางแล้วขายแล้วมันแล้วสนุกสนานตลกทุกเพลงซิปทุกชุดทุกอัลบั้มเนี่ย
จ้ะ อ่า
ครับ
แต่ของพี่ก้อยเนี่ยจะขึ้นมาเรื่อยๆคือมามาถึง บริษัทบ้านดนตรีเราขอทำแต่สิ่งดีๆขอให้คุณมีธรรมะเท่านั้นและคุณจะมีความสุขอะไรขึ้นมาแบบพระเทศผมว่านี่ม้วน
เออ
นี่มันค่ายเพลงหรือวัดอะไรฮะ
แผ่นหนังตะลุง ใช่หรือว่าเป็นค่ายทำพระพยอมผมก็ไม่ทราบ
อ่า
อ่า
แล้วฟังแล้วรู้สึกยังไง
ฟังแล้วรู้สึกว่าอาตมาภาพเลื่อมใสในความคิดของโยมก้อยเขามากที่สุด
ตั้งแต่นั้นมาครับ เพราะว่าผมเป็นคน
เลื่อมใสอะไรคุณเลื่อมใสอะไร
ผมว่ามันแปลกอะบริษัทปกติก็จะโฆษณาขายของโฆษณาอย่างเดียว
อืม
อ่า
ผมเป็นคนที่ชอบเรื่องธรรมะอยู่แล้ว
อืม
คิดว่าศิลปินเนี่ยจะต้องอยู่คู่กับศีลธรรม
อืม
ครับ
เรานัดมั่นสัญญานัดหมายกันเอาไว้แล้วนะครับคือไม่ได้นัดกับพี่นะครับนัดมั่นสัญญาเนี่ย
จ้ะ
ครับ
อืม
คือจะต้องต้องต้องตรงตรงต่อสัจจะสัจจวาจาเป็นสิ่งที่ไม่ตายผมถือว่าผมผมชอบธรรมะคนแก่ๆเขาบอกว่าเนี่ยเอ่อตำรวจหรือว่าทหารเนี่ยเขามีดาวมีบ้างเป็นเครื่องหมายลูกนะ
อ่า ครับ
คนดีไม่มีอะไรหรอกนอกจากความกตัญญู
อืม
ผมทำการแสดงตอนนี้ทุกวันที่พี่ถามว่าทำไมไม่หยุดเลย
อืม
พักผ่อนตัวเองบ้างก็คือเนี่ยครับไม่ใช่อยากจะได้ตังค์อย่างเดียว
ครับ
นะครับคืออยากจะตอบแทนพระคุณของคุณผู้ชมเพราะถ้าไม่มีประชาชน
อืม
เอ่อเราก็ไม่มีวันนี้
ในนี้เขียนว่าหนังตะลุงน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรม
ครับ
มีความตั้งใจอะไรไง
คำว่าวัฒนธรรมคือวิถีชีวิตการอยู่แล้วก็ไปมาลาไหว้นอบน้อมถ่อมตนทุกอย่างเป็นวัฒนธรรมหมดแล้วก็เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมผสมลูกทุ่ง
ครับ
คือผลงานเพลงลูกทุ่งที่ผมถนัดจริงๆนะครับ
ดูเรื่องศีลธรรมเนี่ยครับเวลาแสดงเนี่ยเราพยายามสอดแทรกศีลธรรมสอนเด็กๆอะไรเข้าไปบ้างไหม
ก็สอดแทรกครับตรงนี้สอดแทรกศีลธรรมให้เด็กๆได้เข้าใจ
ครับ
แล้วแต่ว่าผู้บริโภคแต่ละถิ่นแต่ละแถบเขาจะรับสิ่งที่เราได้เผยแพร่ไปหรือเปล่า
อืม
ครับ
มันจะอยู่แต่แต่ละสถานที่ครับเหมือนเรามาในสตูแบบนี้ คือปัญญาชนคนที่เขามานั่งฟังเราเนี่ยเขามีความคิด
ครับ
แต่มันจะมีหลายสถานการณ์นะครับ ผมบอกว่าเล่นหนังตะลุงนี่ยากกว่าเราพูดทอล์กโชว์ทอล์กโชว์คนที่มาฟังเราซื้อบัตรแปดร้อยพันหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นคนมีความรู้
ครับ
มานั่งเงียบแต่ผมเล่นหนังตะลุงวงเล่ามีบางทีเราเล่นในเมืองก็ปลอดภัยหน่อยถ้าเล่นในชนบทพอเขามั่วเราไปด่าอะไรมั่วๆทีนี้พอเราพอเราโกรธเราอาจจะ
อาจจะซวยได้
อ๋อ
สวยก็มาดักทางทีนี้เราอาจจะไปไม่รอด
ก็ต้องดึงความสนใจเขาแต่ว่าไม่ไปล่วงล่วงเส้นเกิน
ใช่ครับพยายามพยายามพูดแต่บางครั้งทนไม่ไหวก็คือหยุดเลิกไปเลยเก็บโรงกลับเลย
อ่า คนที่เป็นแบบอย่างให้น้องเดียวสามารถคิดได้ขนาดนี้ครับคือใครครับในชีวิตของน้องเดียว
ก็หลายๆคนนะครับหลายๆคนก็บอกไม่ถูกคือคนที่แนะนำในสิ่งดีผมจะจำหมดเลย
คุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับคือคืออีกอย่างหนึ่งสมาธิพี่ที่ทำให้เรามีมีความคิดอย่างนี้
ครับ อืม
สมาธิเกิดจากอะไรเกิดจากเราไม่มีตา
เลยไม่มีสิ่งยั่วยุ
พี่ลองคิดดูนะครับว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนให้คนเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยพยายามนั่งสมาธิบ้างเวลามีความทุกข์
ครับ
ก็เพื่อได้หลับตาจะได้ปิดกิเลสที่มันเข้ามาทางตา
ครับ
ผมนี่เท่ากับนั่งสมาธิทั้งชาติเลยนะครับ
อืม
ครับคือไม่ไม่สามารถมีตา
ก็คิดในแง่ดีก็ใช่
เออ
ใช่ครับ
เออ
ก็ทุกคนอย่างที่บอกไปที่มีความพิการจะสามารถมองมันอีกแง่ได้เสมอ
ครับ
เคยเหลิงไปกับความดังของตัวเองบ้างไหมฮะ
ผมก็ก็อยู่ปกติเหมือนเดิมไม่ไม่คิดว่าตัวเองดังอะไรเพราะว่าความดังไม่คงที่ในความดีดีกว่ามันคงทนนะครับ
ครับ โอ้
ทุกวันนี้คิดว่าตัวเองมีความสุขสมบูรณ์พร้อมหรือยังครับ
ผมยังกังวลเรื่องการแสดงหนังตะลุง
ครับ
มันเสี่ยงในชีวิตที่สุดเลยครับพี่การแสดงหนังตะลุงเนี่ย
เสี่ยงคือ
เราไม่สามารถจะเลือกรับงานได้
อืม
ถ้าเราไปเลือกรับงานเนี่ยเจ้าภาพเขาจะหาว่า
เฮ้ยทำไมเลือกไม่ได้ต้องเลือกได้สิ
เลือกไม่ได้ครับ
หมายความว่าผมติดต่อมาคุณยังไงคุณก็ต้องรับเหรอ
ต้องไปครับ
เฮ้ย
ทำไมฮะ
เรา
ก็คุณไม่ว่างคุณไม่มี
เออคือถ้าเราไม่ว่างเขาก็จะเลื่อนจนว่าเราว่าง บางงานที่เราไม่ต้องการไปก็ต้องไปเพราะเนื่องจากว่าเขาจะคิดเขาจะไปนินทากันว่าเฮ้ย
อ๋อ
อ๋อ
ดังแล้วเนี่ยยิงนะเว้ยงานเราไม่มาแล้วเนี่ย
อ๋อเราไม่อยากเป็นอย่างนั้น
ที่จริง ใช่ใช่ครับทีนี้วันป่วยวันไข้ก็ผมเนี่ยลำบากกว่าครูลำบากกว่าพยาบาลตำรวจ
คือ
เขายังลาได้เดือนละหลายครั้งหลายวัน
อืม
ครับ
แต่งานของเราเนี่ยเจ้าภาพเป็นตัวกำหนด นายหนังไม่มีสิทธิ์เลย ป่วยก็ต้องไปไปนั่งไออยู่เนี่ยครับแล้วตัวหนังตะลุงเวลาผมผมป่วยนี่มันจะพากยากเลยคือมันจะเป็นหวัดกันหมดทั้งทั้งทั้งหมดทั้งทั้งทั้งโรงเลย
อืม ใช่ใช่ก็นายหนังเป็นหวัดสักคนเดียว
เนี่ยมันหมดเลยครับ
อืม
ที่เป็นการสุดระบอบว่ายังไงพระน้องนาง
มันจะคล้ายกันหมดครับคือคัดจมูกมันมันว่ายากอะ
ฟังไม่ออกเลยนะฮะ
ใช่ครับก็ต้องไปไปแสดงต้องไป ไปนั่งไอก็ต้องไปเพราะว่าเราสัญญากันแล้วครับ
รับไปแล้ว
อย่างนี้เคย
ถ้าไม่หนักจนเกินไปต้องไป
อย่างนี้เคยท้อแท้อยากหยุดเล่นอยากไปพักไม่เอาแล้วอะไรอย่างนี้มีบ้างไหมฮะ
มีครับ
อืมแล้ว
คน
มี
ทำยังไง
เมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ครับคือเวลาเขาไม่เห็นคุณค่าเราครับ
อ่า
ศิลปะจะดีจะมีคุณค่าเมื่อคนเข้าใจศิลปะ
ครับ
เมื่อคนมีสติสัมปชัญญะมีความคิดมีจินตนาการเพราะหนังตะลุงมันไม่เหมือนกับละครทีวี
ครับ
คุณสามารถเห็นบ้าน เห็นรถ เห็นสวนเห็นนาเห็นไร่เห็นหมดเลย ถ้าว่าเดินในห้างก็ถ่ายในห้างเลยแต่นี่เราเป็นการสมมุติหน้าจอผ้าขาวคุณต้องมีจินตนาการ
อืม อืม
และเข้าใจศิลปะ
อืม
ทีนี้เมื่อเขาไม่เข้าใจศิลปะมาเต้นอยู่หน้าจออย่างเงี้ยมันมันบางทีผมก็ไม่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 รู้
อืม
มันทำลายสมาธิคนอื่นด้วย
ว่าจะ ครับถือว่าทำลายด้วยใช่
ทำลายกำลังใจด้วย อ่า
แล้วก็ตอนนี้เรื่องหนักที่สุดก็คือเทปผีซีดีเถื่อน
แล้วเราเคยไปเจอของเราเองไหม
เจอครับผมผมไปก็บอกว่าไปเตือนเขานะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปบอกอะไรเขาไปบอกว่าพี่ช่วยเก็บนะครับอย่าขายนะสงสารกว่าจะได้สักสักชุดเนี่ยผม
ครับ
ชนแดนเซอร์ตกตกเวทีมาไม่รู้กี่คนกว่าจะได้สักแผ่นหนังตะลุงกว่าจะได้สักเรื่องนี่คือภูมิปัญญาทั้งนั้นทั้งสิ้นเลย
อืม
นะครับคนที่ก๊อปปี้ซีดีผมทุกคนผมถือว่าความคิดเขาคงจะหนักแล้วถ้า
หนักยังไงฮะ
อืม
คนที่คิดได้ก็คงจะสงสารซื้อของแท้ดีกว่า
อ่า
นะครับ
อ่ะเอาเรื่องผลงานสิ่งที่คุณอยากจะนำเสนอในอนาคตยังมีความฝันมีอะไรที่อยากจะได้
ครับ
สร้างสรรค์หรือได้นำเสนออะไรในฝันอีกไหมครับ
ก็ยังมีครับความฝันสูงสุดจริงๆก็อยากใช้หนังตะลุงเป็นเป็นความเป็นสากลของเมืองไทย
ครับ
คือตอนนี้อยากให้สื่อนะครับช่วยเผยแพร่เกี่ยวกับหนังตะลุงภาษากลางเนี่ยครับมีโอกาสจะเปิดคอนเสิร์ตหนังตะลุงในในในภาษากลางให้ชม
ครับ
ครับเอาใจช่วยครับขอให้ ประสบความสำเร็จแล้วก็คนตาดีไม่รังแกด้วยแผ่นก๊อป
อืม
ครับ
นะครับขอบคุณมากครับน้องเดียวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และขอบคุณนายห้างนะครับพี่ก้อยวีรพันธ์สุรัตน์ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่วีรพันธ์ครับ เรื่องราวของน้องเดียวจะเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นใครมีความบกพร่องด้านไหนซึ่งทุกคนมีหมดท่านจะเป็นอะไรก็ได้ถ้ามีความตั้งใจที่ดีพอ
ครับ ครับผม
และก่อนจากกันก็มีแรงบันดาลใจที่ดีมาฝากครับหนึ่งร้อยแรงบันดาลใจเจาะใจทศวรรษที่สามนะครับรวบรวม
อ่า
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีของรายการเจาะใจคำพูดดีๆแรงบันดาลใจดีๆของบุคคลหนึ่งร้อยคน
นั่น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 
ในรายการอะไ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 ร
นั่นแหละเรา
โอ้โหหล่อจริงๆหล่อจริงๆ
<laughs> มีผมด้วยมีพี่ดูด้วยนะฮะครับผม
ตัวอย่างคือน้องสิงห์นะครับ ก็ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับพบได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับเป็นแรงบันดาลใจดีๆในรายการของเราครับ
ครับ ครับวันนี้เจาะใจก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ได้วันพฤหัสหน้าทางช่องห้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ